青かった。
ก็ภูเขานะยังมีภูเขายังมีหิมะเต็มเลย ใช่ไหม
こっちは私たちの近くの山。
เขา
泡が岳。
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอนะเพื่อน อำเภอที่เราอาศัยอยู่นะคะอำเภอซันโจนะคะ
こっちは長岡の守門。
จังหวัด เนียตะนะคะอันนี้เป็นภูเขาสุโม ภูเขาสูง 1,500 เมตรที่เราเคยไปขึ้นมาแล้วนะคะแต่ว่าตอนที่ไปก็คือ อากาศไม่ดีนะขึ้นไปก็ไปถึงยอดเขาแต่ว่ามืดครึ้มมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ <laughs> เหมือนขึ้นไปบนเนินแบบว่าเนินเล็กๆอ่ะ แต่ที่ไหนได้สูงเรามองไม่เห็นวิวข้างๆไงมอไตไนตั้งเน้นดิสตาใช่ไหม
うん。
นี่
ここは信濃川ね。
ก็อันนี้ก็จะเป็น
信濃from 長野から
เลยมาแล้ว ชินาโนะ
川。
แม่น้ำชินาโนะนะคะ
うん。
ตอนนี้เรากำลังจะไปกินซูชิไคเต็งก็คือซูชิหมุนซูชิสายพานนะคะ ซูชิไคเต็งที่จานละ100 เยนนะคะตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 30 บาทเอาแบบกลมๆนะเพราะว่าตอนนี้ค่าเงินแบบว่า ค่าเงินอิกุระ เยงวะ$1 122 เยนนะคะโอ้โหเงินอ่อน
一番安いのは100円からですね。
แต่เราจะไปกิน เอาเงินญี่ปุ่นนะแบบ100 เยนนะคะก็ ตอนนี้เราอยู่ที่ Yellow Hat หมวกเหลืองค่ะ เราต้องล้างรถนิดหน่อยนะคะ มาซื้อน้ำยาล้างรถนะคะ ในรอบ 10 ปีนะนี่น้ำยาล้างรถ ชอบมินิคูเปอร์มาก โอ้ยขี้แหน่ค่ะไว้ นี่นะคะเราจะมาที่ร้านอูโอเบนะ
いっぱいいるか。全ウェイティングか。
แต่ร้านนี้โอ้โหคิวเต็มเลยอะ
やめるか。やめるか、めんどくさいな。
ซุก
ほう。
คนรอเพียบเลยค่ะวันนี้วันอาทิตย์ด้วย
じゃ別の何か食べるか。
แต่ร้านนี้อร่อยนะคะชอบกิน แฟชั่นใหม่นั่นเลย โอ้โห ตอนนี้คิวอะไรอีก20 นาทีนะคนเยอะมาก
これはさ、回転しない寿司ですよ。
ไข่เต็งที่ไหนแปลว่าอะไร
ない、うまい。
ไม่ใช่ไข่เต็งนะคะ
うん。
ไม่ใช่ไข่เต็งนะเพื่อนๆ
こうじゃない。
แต่ด้วยนะ
なんか、タッチパネルで
อ๋อ そっか
オーダーしたら、ヒュッとくるもの。ぐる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 じゃないの。
そっかไม่ใช่ไข่เต็งนะไข่เต็งก็กุรุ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  ก็คือเป็นซูชิ100 เยนนั่นแหละซูชิ100เยนนะคะแต่ว่ารออีก
ぐるぐるしないですか。ぐるぐるというのはね、go around のことですよ。
そっか
ぐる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 。
อืม
Go around。
そっか
日本語ぐるぐる。
ซูชิสายพานกะ สายพาน โดนมีซูชิ100เยนแล้วกัน นี่ตอนนี้เราได้คิวที่รออีก คิวที่168ค่ะรออีก
Waiting for 5。今、181の人ね。
そっかเหลืออีกห้าค
私たち、
นห้าลำดับนะ
waiting for 500 group, after 5 group.
ก็ประมาณ20นาทีรอแต่ว่าเรามาเดินเล่นตรงซูเปอร์ ตรงนี้ดีกว่าเพราะว่า ข้างในอ่ะ นั่นเดสกะข้างในมันคนเยอะแล้ว ก็แบบกลัวโคโรนานะ ก็หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะ อันนี้เป็นซูเปอร์ค่ะ แล้วก็ลานจอดรถสังเกตที่ญี่ปุ่นก็จะเป็นรถ จิ๋วแบบนี้นะคะเพราะว่าประหยัดน้ำมัน รถจิ๋วนะคะ ชิไซคุรุมะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปช็อปนะคะเราจะถ่ายไม่ได้นะข้างในโอเค
うん。ここね、見てください。ご注文、オーダーです。
กดจื้อหมองนี้นะคะกดตรงนี้นะคะ
うん。
ไปด้วยそれから
うん。 Another menu だ。これはフェアな。うん。そして、言葉を選ぶな。 English。
อิงภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษภาษาจีน
うん。China。そっちは台湾。
ภาษาเกาหลีภาษาไต้หวัน
これ台湾。
ไต้หวันเกาหลี
の、うん、うん。
ก็มีให้ภาษาให้เลือกนะคะ それから
うん、タイ語はないですね。
ภาษาไทยใน คาวายโซ
かわいそうですね。
それからเราก็เลือกเลย
うん、これ普通、普通。
ก็เลยก็ เอากลับบ้านได้นะคะโมจิไคริ
例えば、これ普通の握り寿司。
เอากลับบ้านได้นะเฮีย
うん。
อันนี้ธรรมดา
うん。
นี่ค่ะกดไปเลยก็
じゃあ、例えば、普通サーモン、
100
サーモン、
ปลาหมก
マグロ。
มากุโระ
うん。ピ
ปลามากุโระอ่ะこれดีกว่า
うん。
อันนี้ปลา มากุโระนะปลาทูน่ามากุโระ
次は、サーモン。
เหลืออีกหนึ่งอัน ในหน้าต่อไปก็อะไร หน้าต่อไปก็แซลมอน
辛い。
เอาแซลมอนนี่ ก็ร้านนี้ก็ หน้าต่อไป นี่ก็จะเป็นพวกปลาหมึกพวกกุ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะมีพวกท็อปปิ้งอะไรแปลกๆแต่เราไม่ค่อยชอบเราชอบแบบดิบๆแบบ
エビ。
เอบิเอากุ้งด้วยเอบิแล้วก็ ปลาหมึกอันนี้เป็นกุ้งย่างๆเนาะ これ何？サーモン
サーモンのペッパー、マヨネーズ。
โอ้โห
炙りっていうのはちょっと bake って。
แซลมอนย่างมายองเนสโรยพริกไทยไม่เอาอ่ะเราชอบสดๆแบบเนี้ยแล้วงั้นเอาอันนี้อีกรอบหนึ่งอันนี้เป็นคู่เซ็ตคู่นะจ๊ะแล้วก็อะไรอีกこれอันนี้นี่ปลาอะไรไม่รู้โอเค
うん。
มากุโรทาอันนี้แบบแปลกๆนะเอ้าどうだった？一度ご注文で
うん。
それ
4つまでだから、
อ๋อได้แค่ 6
うん、うん。
จ้ะ ご注文โอเคこれですか
それで、注文。はい、そうですね。
place order
はい、はい、はい。
อ๋อได้ครั้งละ
うん。
6โอเคあなたはอาชาโอชา
お茶は、
โอชานะคะ
お茶のパウダーを入れます。ここにカップがあります。
お願いします。ตอมตอมช้อนเดียวนะคะใส่มากเดี๋ยวขมแล้วก็ใส่น้ำร้อน
それで、ここに。
ต้องระวังด้วยนะคะน้ำร้อนตรงนั้น
あなたそっちにお茶、水。
<laughs> ของเราก็มีนะเรามาเห็นแต่ว่าเรากลัวแบบว่า
こっちね、お茶。
จิกะ
うん、こっちに。
ร้านนี้มาก็ประมาณ 2-3 ครั้งแล้วนะนี่แต่แล้วก็ให้เขาจะมีเมนูอื่นๆด้วยนะนี่นะคะจะมีพวกอันนี้นะคะมันฝรั่งทอดพวกไก่ทอดคาราเกะไก่คาราเกะนะคะไก่ทอดพวกราเมงอะไรก็มีนะนี่ค่ะถั่วเห็นไหมอันนี้เป็นของหวานไอศครีมไอศครีมเค้ก
これセットね。で、
เหล้าก็มีนะคะ
これは日本の温かいお酒、ビア、
อ๋อ นี่
ハイボール、レモンサワー。
นี่ค่ะมีเหล้าอุ่น คนแบบเต็มร้านเลยค่ะคนเต็มร้านเลย
おお、これいいね。110円は include tax か。いいね。
110เยนนะ110เยนคนเต็มร้านเลยมาแล้วหรือยัง
来るって。
สุกค่ะ
私んとこね、あなたまだだ。
นี่มาแล้วน่ากินไหมโอ้วัตชิมาแล้วนี่ว้าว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 
来た。うん。
ว้าว
ふーちゃんと。
そっかごめんね。
そして、あ、取ったら、点滅な。こう、シンクロしてるのを押してください。
โอเคแล้วก็กดปุ่มนี้นะรับเสร็จแล้วนี่บ๊ายบาย
お醤油ありますから。これは25%オフだし、ソルト。
โอ้
これを入れる。
อืมได้เลย
ここにわさびもあるから。
これเราต้องสมมุติว่าไม่เคยมานะคะโอซาชิมิโอซาชิมิじゃない
ワンちゃん来たよ。
แล้ว
そしたら、
โอ้
ゲットはこれ。
お待たせいたしました。ご予約番号195番、195番でお待ちのお客様、レジ前までお越しください。
チョップスティックはここに入ってる。違うな、ここを引くな。
そっか。はい。
はい、じゃあいただきます。
だからもう見えるか。
大変お待たせいたしました。ご予約番号196番、196番でお待ちのお客様、
うん。
แซลมอน
レジ前までお越しください。
อืม
うん。
โอ้โหต้องกินข้าวด้วยนะห้ามทิ้งข้าวนะ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้นะ เมนูตึน ตึนตึน ตึน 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 เอาไข่ปลาซะหน่อย ไซโด เป็นเซตโตะ นี่เราจะเอาอันนี้ ชอบกินนะเป็นมันฝรั่งทอด อีเหรอออเดอร์จุมมงดะ ก็ไม่จุมมงโอเคเดี๋ยวรอ
うーちゃん
มาแล้ว
違うんだ、私か。
อุ้ย ลุงสั่งอะไรแล้วเนี่ย
これ、ナス。
คุโรยนะ
ナス、ナス。
นี่นะหน้ามะเขือนะคะ
ナスです。ナス。
ของแปลกนี่ หน้ามะเขือโอชิกะชิมดูชิมให้ดูหน่อย
これ漬物ね。
ผักดองมะเขือดองนะ
うん。
ชิมดูกะปาตชิ
うん。うん。
เดี๋ยวเราชิมดูหน่อยขโมยลงชิมดูนะ
うん。
ถึงมันดูไม่น่ากินแต่ว่าชิมดูอะ
ナステイストだ。
นี่เหรอ
大変お待たせいたしました。ウェブからご予約の
とても美味しいわ。
188番、188番でお待ちのお客様、
ก็อร่อยดีนะ
までお越しください。
うん。
มาแล้ว นี่ของเรา เราชอบปลามากุโระ
大変お待たせいたしました。ご予約番号
โมจิโดกะอ๋อ
198番、198番でお待ちのお客様、レジ前まで。
じゃあ、これを取ってやる、私が。
ごめんね
うん。
ข้าวผิดอยู่
うん。わさびと、あれ、とんかつ、あれか、用意しなくていいか。醤油とか。
大丈夫これ最高かもไม่ต้องกินเยอะค่ะกินแค่1 2 3 4กิน5จานพอนะ เราแค่นี้5จานนะคะ สดมากとてもสดมากเลย fresh
うん。新鮮です。フレッシュは新鮮。
新鮮
うん。生きっていうのはね、まあ、生きていると同じ。
บอกว่า ที่นี่สดมากนะสด ถ้าให้เลือกก็เราเคยไปที่ไหนที่ไหนนะ
魚べい、
ซูชิโร่
ああ、スシローね。
โอ้ยไม่พูดดีกว่าแต่คือแล้วก็อะไรนะกัปปะคือหลายๆที่อ่ะ
かっぱ寿司。うん。
ชอบที่นี่มากมากกว่านะเพราะคิดว่ามันสดกว่าแล้วก็มีอย่างอื่นแล้วก็เร็วด้วยหายายดิจบซึกมาแล้วนี่100
うん。うん。
เยน110 เยน
じゃあ、一個ちょうだい。
เออกินดู
うん、うまい。うん。
どうですかうまいうまい
揚げたて。熱い。
ร้อน
私は7個食べた。
กินไป5 จาน1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6
ここに、うん、7って書いてあるな。
ยังไม่มาอีก2รวมเป็น7นะคะ
うん。これ、終わったら、ここへタッチするの。何ですか？チェックか。
เช็คคิดเงินดูไข่ปลา
マグロのミンチですよ。ツナのミンチだ。
ปลาทูน่าบด
うん。叩きっていうの。
ก็ตะ
包丁トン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 ってミンチにする。
สับ
うん。
เราจะแบบเป็นแบบตัดๆนะคะแบบสับๆอมริไม่ค่อย
うん。うん。
โอเค
おいしい。うん。
เสร็จแล้วกินเสร็จแล้วเราก็จะกดให้คิดตังค์ตรงนี้นะ
うん。うん。少しして、タッチして。
โอเคอีมา
うん。もう終わったから。いいよ。
本当
うん。タッチ。
まだ
ないよ、もう。
กดตรงนี้นะคะคือเราไม่รีบเลยให้
はい、はい。
แล้วก็เราก็จะไปจ่ายตังค์ตรงนั้นนะคะนี่
うん。
ไม่ต้องแบบมานับจานเต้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 นอะไรอย่างงี้นะใช่ไหม
うん。うん。ゆうちゃんのもやってない？
โอไกเกอันก็820 เยนลืมให้ดู820 เยนนะให้ ของลุงก็น่าจะประมาณ820เยนนั่นแหละโอเค เดี๋ยวเรากินแล้วเราก็คิดตังค์แล้วกลับบ้านนะคะนี่อันก็ดื่มชา2แก้ว
うん。そしてこれを持っていくと、オートマチックに。
มัดไปไหมลุงรีบนะ ยังไม่กินชาเลยเดี๋ยวให้ลุงไปก่อนไปจ่ายตังค์ อันนี้เป็นเบอร์โต๊ะตอนที่เรามาเนาะโอเค
うん、じゃあ行きます。はい、じゃあ、ごちそうさまです。
ごちそうさまでした。เต็มいくらทั้งตา
1590円。
เรากินไป2คน 1,500 เยนประมาณนะคะก็
だいたい、タイだったら
ถูกมากเลย
400バーツぐらいですか。
เพราะว่ามันเป็นแบบสดมาก สดมากอร่อยมาก นี่คนญี่ปุ่นยังบอกเลยโอชิ
美味しかった。
โอชิกัตตะโตเตโม
うん、 only 200バーツ、200バーツだ。安いでしょ。
คนละ200บาทคนละ200บาทโอเคเรา
うん。
กลับบ้านแล้วค่ะอย่าลืมค่ะลองไปกินดู อูโอเบ
何食べました？私は seven dishes だ。
7 จาน7ถ้วย7อะไรนะ7จานนั่นแหละ
7皿。皿。
อันนี้5แล้วก็กิน โอ้ย6ใช่ไหม7เหมือนกันแต่ว่ากิน
と、6とポテトな。
โปเตโต้ <laughs> กินมันฝรั่งทอดด้วย โอเคนะคะอูโอเบ โฆษณาปานได้ค่ารีวิวเลยเนาะ <laughs> โอเคนะ
うん、日本に来たら魚べい使った方がいいよ。
อร่อยดีเยี่ยมเยี่ยม ถ้ามาญี่ปุ่นเจออูเบก็อย่าลืมแวะกินกันนะคะ จ้ากลับบ้านแล้วจ้าบ๊ายบาย